ต่อให้ต้องขึ้นเขาบุกป่าฝ่าแดดแรงแค่ไหน ผู้ร่วมกิจกรรมศิษย์สโมสรสัญจรของเราแรงดีไม่มีตกเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นย่ำนะคะ แต่เมื่อได้มาเห็นปราสาทตรงหน้าเรียกว่าหายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้วิทยากรของเราค่ะ รองศาสตราจารย์สันติภักดีคำผู้เชี่ยวชาญด้านเขมรศึกษา บอกเลยนะคะ มายากค่ะ น้อยคนจะได้สัมผัส ในครั้งนี้ที่เรามาด้วยโจทย์ปริศนาโกลเด้นบอยตามรอยปราสาทขอม ก็เลยไม่พลาดที่จะไปเยือนกลุ่มปราสาทสำคัญค่ะ อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่เขาพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีกลุ่มปราสาทตาเมือนค่ะ นั่นคือปราสาทตาเมือนทมคำว่าทมเนี่ยแปลว่าใหญ่ ซึ่งก็ใหญ่สมชื่อจริงๆค่ะ และบอกถึงการนับถือลัทธิไสยวนิกายนะคะ ด้วยภพสวยัมภูลึงค่ะ ซึ่งหมายถึงศิวลึงที่เกิดขึ้นจากหินธรรมชาติ ซึ่งพบได้อีกที่หนึ่งคือปราสาทตาควายที่ไม่ไกลกันค่ะ ก็เรียกว่าเป็นปราสาทคู่เหมือนก็ว่าได้นะคะ จากนั้นค่ะเรามาเยือนปราสาทตาเมือนโต๊ดซึ่งคำว่าโต๊ดเนี่ยแปลว่าเล็กค่ะคุณผู้ชม หากที่นี่มีความสำคัญด้วยมีการสร้างอโรคยาสาร เปรียบได้กับโรงพยาบาลยุคนี้นะคะ ตามผังเนี่ยจะต้องมีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยม เชื่อว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ พบจารึกค่ะระบุว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงบริจาควัสดุอุปกรณ์และจัดเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางเมืองพระนคร มาประจำสถานพยาบาลด้วย ยังมีปราสาทตาเมือนค่ะ นี่ก็เป็นอีกพิมพ์เขียวนะคะ รูปแบบการสร้างปราสาทในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ค่ะ ทรงโปรดให้สร้างธรรมศาลา หรือว่าที่พักคนเดินทาง มีหน้าต่าง 5 ช่องค่ะ หันหน้ารับแนวถนน อีกด้านเนี่ยเป็นกำแพงทึบนะคะ เวลาจุดไฟจะเห็นแสงจากด้านเดียวค่ะ โดยสร้างขึ้นตามเส้นทางราชมรรคาจากเมืองพระนครสู่พิมายนะคะ โดยยังผ่านอีกปราสาทสำคัญปราสาทหินพนมรุ้งค่ะ เลื่องชื่อด้วยความงามและตำนานการทวงคืนโบราณวัตถุค่ะ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ปราสาทประธานเชื่อว่าสร้างโดยเชื้อสายราชวงศ์มหิธรปุระนะคะ ซึ่งว่ากันว่าภาพสลักโยคีหลายจุดค่ะ เป็นภาพแทนผู้สร้างนั่นเอง โดยปราสาทพนมรุ้งสร้างบนภูเขาไฟใหญ่ที่สุดในบุรีรัมย์เชื่อกันว่าเพื่อเป็นเทวาลัยแห่งพระศิวะนะคะ ดุจวิมานบนเขาไกรลาศ ที่นี่ยังปรากฏร่องรอยการสร้างต่างยุคค่ะ อย่างเช่นปราสาทอิฐราวศตวรรษที่ 15 รวมถึงยังมีร่องรอยชุมชนโบราณด้วยนะคะ ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
แถวพนมรุ้งแล้วก็สืบเนื่องตามลำน้ำมูลไปจนถึงพิมายเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่สำคัญแล้วก็เป็นจุดที่มี ผู้คนอาศัยอยู่กันมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ด้วยเหตุที่แถวนี้มีทั้งเรื่องทรัพยากรในเรื่องของโลหะเรื่องของเกลือนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเพาะปลูกมันก็ทำให้ชุมชนเหล่านี้มีความสำคัญมากขึ้นแล้วก็ พูดง่ายๆว่าในย่านนี้ในสมัยโบราณก็จะพบชุมชนกระจายตัวอยู่จำนวนมากในบริเวณอีสานใต้นะซึ่งเราเชื่อกันว่าตรงนี้มันคือแคว้นมหิทธรปุระ
ได้ตามรอยเส้นทางราชมรรคากันเต็มอิ่มค่ะ กิจกรรมตลอด 3 วัน 2 คืนของเรายังได้พาให้ผู้ชมแฟนรายการค่ะ สัมผัสวิถีชุมชนท่องเที่ยว บ้านโคกเมืองอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะ มีนะคะอาหารรสเด็ดค่ะ กุ้งจ่อมสมุนไพรต้มยำไก่ใบหม่อนใบมะขามนะคะ เรายังได้ชวนทุกคนมาลงมือสัมผัสการทำผ้ามัดย้อมด้วยเป็นมัดย้อมสีธรรมชาติค่ะ โคลนค่ะคุณผู้ชม จากบารายพันปีอยู่ในบริเวณเดียวกับที่ตั้งปราสาทเมืองต่ำนะคะ ในสมัยราชวงศ์มหิธรปุระค่ะ ก็สะท้อนความเจริญของชุมชนโบราณที่มีระบบชลประทานขนาดใหญ่ ต้นทุนทางประวัติศาสตร์ท้องที่นำมาวิถีท่องเที่ยวชุมชนโคกเมืองมาร่วม 10 ปีค่ะ
ไงบ้างคะความรู้สึกได้มานั่งรถแบบนี้เคยไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีโอกาสได้มาแบบนี้เลย อันเนี้ยเป็นอะไรที่ทำให้เรามีโอกาสได้มาสัมผัสอะไรที่เราไม่เคยสัมผัสอะค่ะ
ค่ะอย่างเมื่อกี้อาหารแบบเชฟพื้นบ้านเลยรสชาติเป็นไงคะถูกปากไหมคะ
ใช่ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
อะไรนะ กุ้งจ่อม
ชอบ
กุ้งจ่อมก็ไม่เคยรู้จัก ก็เพิ่งได้มารู้จัก
ค่ะ
ค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง คือได้ความรู้ประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะเคยรู้แล้วลืมไปหมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เลยมันก็ได้มารื้อฟื้นความทรงจำของประวัติศาสตร์
แต่ละที่เนี่ยสร้างมาด้วยภูมิปัญญาด้วยความสามารถของคนโบราณเนี่ยนะคะก็ใหญ่จริงๆใหญ่เกินกว่าที่เราจินตนาการไว้มากเลยค่ะ
ค่ะชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆชอบทุกที่และทุกที่ถ้าเราฟังอาจารย์บรรยายตลอดทางเราจะรู้ว่ามันถักทอกันไปหมดเลยและทุกหมุดหมายก็มุ่งตรงไปสู่พระนครปราสาทพระนครนะคะซึ่งถือเป็นเมืองหลวงได้มุมมองที่ยิ่งใหญ่แล้วเราก็เกิดทัศนคติในอีกเรื่องหนึ่งว่าแท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนนะคะแต่โบราณมาเขาไม่ได้แบ่งแยกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องปรับเมื่อได้ศึกษาเราก็ควรจะปรับ
ค่ะ
mindset ตรงนี้ว่าแท้จริงแล้วก็เป็นพี่น้องกัน
กิจกรรมศิลป์สโมสรสัญจร ปริศนาโกลเด้นบอยตามรอยปราสาทขอมจัดโดยศูนย์สื่อศิลปะวัฒนธรรม ThaiPBS นี่เองนะคะ เราเริ่มต้นทางจากข่าวการคืนประติมากรรมโกลเด้นบอยค่ะ จากพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิทันในสหรัฐอเมริกาให้กับไทย ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเป็นรูปรอยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ผู้สถาปนาราชวงศ์มหิธรปุระนะคะ ซึ่งถือกำเนิดในลุ่มแม่น้ำมูลดินแดนอีสานใต้ของประเทศไทยค่ะ